การไออย่างมีประสิทธิภาพทำเพื่อให้เสมหะเคลื่อนตัวหลุดออกจากระบบทางเดินหายใจ ทำให้ทางเดินหายใจโล่ง วิธีทำนะคะ นั่งเอนตัวไปข้างหน้า ใช้มือประสานกัน หรือใช้หมอนวางเหนือตำแหน่งการผ่าตัด หายใจเข้าลึกๆเต็มที่ ให้ปากอ้าเล็กน้อย ไอแห้งติดกัน 3-4 ครั้ง จากนั้นหายใจเข้าทางปากเต็มที่ และไอแรงๆติดกัน 1-2 ครั้ง ทำตามขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบ 10 ครั้ง ทุก 2 ชั่วโมงนะคะ ต่อมาเราจะมาทำพร้อมกันนะคะ นั่งเอนตัวไปด้านหน้า ใช้มือประสานกัน หรือใช้หมอนวางเหนือตำแหน่งการผ่าตัด หายใจเข้าลึกๆ ให้อ้าปากเล็กน้อย ไอแห้ง 3-4 ครั้ง จากนั้นหายใจเข้าทางปากเต็มที่ และไอแรงๆ 1-2 ครั้งค่ะ